สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังกันนะคะ เป็นขนมปังที่คลาสสิกนะคะ กินได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ก็คือขนมปัง กระเทียมนั่นเองแต่วันนี้เราทำเป็นขนมปังกระเทียมแบบนุ่มนะคะ ส้มตำก็เลยจะใส่อบในกระดาษแบบนี้ ในถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน แบบเนื้อก็จะนุ่มหนึบมากๆนะคะ หอมมากเลยนะคะ จริงๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สามารถแบบถ้าจะทำนะคะทำเป็นขนมปังแพรก็ได้นะคะ แต่นี่ทำแบบแนวดินเนอร์โรลเนาะ หอมมาก หอมเนยกระเทียมสุดๆเลยนะคะ ชิมเลยนะ มันอร่อยมากทุกคน มันจะแบบขนมปังนะคะ เนื้อมันจะมีความแบบ เหนียวนุ่มอะแน่นหนึบอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะแบบไม่ได้นุ่มซะทีเดียวนะ แต่แบบ มันมันหนึบหนึบอร่อยดีนะคะ หอมเนยกระเทียมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะคะ กับยีสต์ก่อนค่ะ คนให้ละลายเข้ากันเลยนะคะ พอผสมยีสต์กับน้ำเปล่าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเติม นมสดค่ะ แล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกส่วนนี้ว่าส่วนผสมนมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเตรียมส่วนของ แห้งกันนะคะ เป็นแป้งขนมปังนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาส่วนของส่วนผสมนมนะคะ ที่เราผสมไว้พักไว้นะคะ มาใส่ลงไปก่อนนะคะ ใส่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ แต่ว่าใส่ สองสาม ครั้งนะคะ แล้วก็คนนะคะให้แป้งนะคะ ดูดส่วนผสมของนมเข้าไป จากที่เราผสมแป้งกับส่วนผสมนมนะคะ ให้เข้ากัน มันจะเป็นลักษณะแบบเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาใส่โถ โถนวดแป้งขนมปังค่ะ คือถ้าใครจะนวดมือต่อเนี่ยก็นวดต่อเลยนะคะ ไม่ต้องย้ายมาโถนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะนวดต่อเลยนะคะ พอนวดไปสักพักนะคะ เราจะเติมส่วนผสมของนมเนี่ยที่เหลืออยู่นะคะ ประมาณ สองสาม ครั้งเหมือนกันค่ะ อ่า แล้วเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็นวดแป้งมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ คือแป้งก็ แป้งก็เป็นก้อนแล้วนะคะ แล้วก็แป้งไม่ติดโถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยนะคะลงไป แล้วเราก็จะนวดต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเช็คแป้งกันยังไงค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็นวดแป้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คแป้งกันนะคะ วิธีการเช็คแป้งนะคะ ก็คือดึงแป้งออกมาส่วนหนึ่งนะคะ คลึงนิดนึงนะคะ แล้วก็ลองแผ่แป้งดูนะคะ ให้แป้งเนี่ยแผ่เป็นฟิล์มบางๆได้ แน่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ อ่า ต่อไปนะคะเราจะทำการหมักแป้งกันเนาะ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ คือส้มจะหมักแป้งไว้ในโถนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่นวดมือนะคะ ก็เอาแรปคลุมปิดไว้นะคะ พักแป้งต่อนะคะ อีกประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของเนยกระเทียมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะตีเนยให้แตกตัวก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ แล้วเราก็ตีให้เข้ากันนะคะ อ่าพอเนยของเรานะคะกับน้ำตาลเนี่ยขึ้นฟูพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมของกระเทียมสับนะคะ แล้วก็พาสลีย์ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อ่าพอคนเข้ากันแล้วนะคะนี่ หอมมากนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะพักไว้เดี๋ยวเราจะไว้ทาบนตัวขนมปังนะคะ ส่วนเนยกระเทียมที่เหลือนะคะเราสามารถเก็บไว้ใช้ทำอย่างอื่นได้อีกนะคะหรือว่าทาขนมปังอื่นๆอบก็ได้นะคะ เก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราพักแป้งไว้ครบสี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูแป้งกัน อ่าตอนนี้แป้งของเรานะคะขึ้น เป็นสองเท่าแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าเรานำแป้งออกมาจากโถ พักนะคะแต่เราก็จะนวดแป้งอีกนิดหน่อยนะคะ ไล่อากาศ พอเรานวดเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งเป็นสิบสองก้อนนะคะก้อนละประมาณสี่สิบกรัมเนาะ สูตรนี้ก็จะได้ขนมปังทั้งหมดสิบสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งเป็นก้อนๆกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราแบ่งแป้งเป็นทั้งหมดสิบสองก้อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวส้มจะเอาไปใส่ พิมพ์คัพเค้กถ้วยถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ คือเพื่อนๆสามารถที่จะใส่เป็นใส่ในถาดเป็นขนมปังแพรก็ได้นะคะอันนี้ได้โหลดเลยแล้วแต่นะคะหรือว่าจะ ทำยังไงก็ได้ใส่อบยังไงก็ได้นะคะ พอเราใส่พิมพ์ไว้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะคลุม ผ้าชุบน้ำหมาดๆไว้นะคะ พักไว้อีกสี่สิบนาทีค่ะ ตอนนี้เราพักแป้งไว้อีกครบสี่สิบนาทีแล้วนะคะมาดูกัน อ่าเดี๋ยวเราจะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะมาทา เนยกระเทียมนะคะที่เราทำไว้กันนะคะ เอาเลยทาได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่เยอะใส่เยอะได้เลยชอบเยอะๆใส่เยอะๆเลย ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบชีสด้วยนะคะ ก็สามารถใส่มอสซาเรลล่าชีสเข้าไปได้เลยก่อนอบ อ่าพอทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกันค่ะ เอาเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ